กลางวัน เรามองเห็นสิ่งต่างๆถนน หนทางไม่ต้องใช้ไฟ กลางคืนมืดมิด ไม่เห็นอะไร จะต้องเปิดไฟ ช่วยให้เห็นเอ่ย กลางวัน เรามองเห็นสิ่งต่างๆถนน หนทางไม่ต้องใช้ไฟ กลางคืนมืดมิด ไม่เห็นอะไร จะต้องเปิดไฟ ช่วยให้เห็นเอ่ย
การเกิดกลางวันและกลางคืน สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับบทเรียนเรื่อง การเกิดกลางวันและกลางคืน การเกิดกลางวันและกลางคืนเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เนื่องจากการหมุนรอบตัวเองของโลก เกิดการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ โดยจะใช้เวลา 24 ชั่วโมง หรือ 1 วัน กลางวันเป็นช่วงเวลาที่โลกได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น กลางคืนเป็นช่วงเวลาที่โลกไม่ได้รับแสงอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นถึง 6 โมงเช้า วันนี้เวลาหมดลงแล้ว กลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
ความแตกต่างของกลางคืนและกลางวัน ในเวลากลางวันจะมีดวงอาทิตย์เสมอ และกลางวันจะมีแสงสว่างมาก มองเห็นสิ่งต่างๆได้ดี ทำให้โลกอุ่นขึ้น และเป็นช่วงที่มนุษย์และสัตว์ตื่นมาทำกิจวัตรประจำวันค่ะ ในช่วงเวลากลางคืน จะมีดวงจันทร์เสมอ มีแสงสว่างเล็กน้อย ท้องฟ้าจะมืดมิด มองไม่ชัดเจน อากาศก็จะเย็นลง และเป็นช่วงเวลาพักผ่อนของมนุษย์ค่ะ กิจวัตรประจำวันในช่วงเวลากลางวัน เริ่มตั้งแต่เราตื่นนอนขึ้นมาเลย แล้วก็อาบน้ำชำระล้างร่างกาย เสร็จแล้วเราก็ไปรับประทานอาหาร แล้วก็เรียนหนังสือ และทำกิจกรรม เช่นออกกำลังกายหรือเล่นกีฬากับเพื่อนๆค่ะ กิจวัตรประจำวันในช่วงเวลากลางคืนที่เด็กๆทุกคนต้องเคยทำมานะคะ ก็คือกลับบ้านมาถึงเนี่ยเราต้องล้างมือให้สะอาดเรียบร้อยก่อนที่เราจะไปรับประทานอาหารเย็นร่วมกับครอบครัวของเรานะคะ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็อาบน้ำชำระล้างร่างกายให้สะอาดนะคะ แล้วก็พักผ่อนโดยการดูโทรทัศน์หรือว่าดูการ์ตูนที่เราชอบนะคะ สุดท้ายเลยก็คือการเข้านอนเพื่อนอนหลับพักผ่อนนั่นเองนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างช่วงเวลากลางวันและช่วงเวลากลางคืน ในช่วงเวลากลางวันเนี่ยเราจะมีดวงอาทิตย์ที่ใช้ประโยชน์โดยการใช้เป็นพลังงานไฟฟ้าให้มนุษย์ได้ใช้ และแสงจากดวงอาทิตย์ยังทำให้ต้นไม้เจริญเติบโต และยังช่วยฆ่าเชื้อโรคบนผิวหนังให้แก่สัตว์ป่าอีกด้วยนะคะ ส่วนช่วงเวลากลางคืน เราจะมีดวงจันทร์ที่เขาจะคอยช่วยให้เกิดฤดูกาลที่เหมาะสมกับคนพืชและสัตว์ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ